อ่า นี่ครับเดี๋ยวลงท่าเรือนะครับผม ท่าเรือสองครับของเรา
Matabok ko dali.
นี่ครับ คนเยอะมากนะครับวันนี้ ท่าเรือสอง นี่ไอคอนสยามครับ
โอ้ตรงนี้ชัดกว่าอีกไปยืนตรงนั้น
อ่า นี่ครับ มีพี่บอลด้วยครับ นี่ ช่างใหญ่เรา นี่ครับ พี่ใหญ่พี่บุญนำครับมาเลยอ่า นี่ครับ ระหว่างรอเรือนะครับผม นี่บรรยากาศรอบนอกนะครับ
ที่นี่คือเกาะหนานเจ้า
อ่า ครับผม
เกาะแรกของนางเป็นเพียงสวนจอภาพขนาดใหญ่กลางเวทีเปรียบเสมือน
นี่ครับคือทีมงานนะครับ ทีมงานของเรา
กระจกแห่งห้วงเวลา
ห้าสิบคนครับ
ที่พาผู้ชมเดินทางเข้าสู่โลกป่าลึกในสัตว์เทพโมกทอง
นี่ครับ
ตรงกลางคือจุนจุนสัตว์เทพน่ารักจากยุคราชวงศ์โจวตะวันตกของจีน
สวัสดีช่างใหญ่นะครับ
เชื่อกันว่าสามารถคืนปีศาจร้ายได้เป็นนางฟ้าผู้พิทักษ์
มากับเจ๊โอ้โหเจ๊สะบัดหน้าหนีเลยเหรอเจ๊
ด้านซ้ายของจุนจุน
อ่า ไปครับ ลงเรือแล้วครับ โหร้านเราน่าจะไปจองก่อนด้านบนนะ โซนนี้ อ่า มาแล้วครับ เรือแล้วครับ นี่ จัดไปครับ อ้าวทางนี้ตัด โอ้โหจอดตรงนี้ซะแล้ว เนี่ย มาแล้วครับ ก็คิว แต่จองตรงนี้ไว้แล้วครับเนี่ย จองตรงนี้ไว้แล้ว
ห้องห้องนี้ใช่ไหม
อ่า เลยโต๊ะนี้เลย
อ๋อ เอาซัดบน
มาต่อครับ กำลังขึ้นบน สวัสดีครับ อ่า ได้ เดี๋ยวเราขึ้นบนครับ โอเค มาแล้วครับ อ่า นี่ครับ มาแล้วครับ อ่า มาครับ เดี๋ยวตักอาหารกันครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ทีมงานอบรมแอร์เซโจเรนจินะครับ อยู่ท่าเรือสองนะครับ ไอคอนสยาม เดี๋ยวเราลงเรือกันนะครับ แล้วก็ไปทานข้าว สวัสดีโดโด้ด้วยครับ โดโด้มาด้วยวันนี้ สวัสดีครับ ไม่มี ครับ อาหารบุฟเฟ่เบียร์นะครับ ของกินเยอะแยะนะครับ อาหารก็จะมีประมาณนี้ทั้งสลัดและ อาหารสลัด ของฝรั่งนะครับ แล้วก็มีพวก ขนมหวาน นะครับ บรรยากาศเย็นดีนะครับ บรรยากาศดี กับข้าวเติมได้ตลอดครับ นี่ครับ คึกคักครับผม